โอเคเอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับนี้เราอยู่กันในรายการ BLACKBIKE Thailand นั่นเองนะครับผมก็สำหรับนี้นะครับผมผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า ทำยังไงนะครับผมเก็บตังค์ยังไงให้มีบิ๊กไบค์นั่นเองนะครับผม ไม่ต้องเยอะนะครับผม เดี๋ยวมาพูดกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคก็สำหรับบางคนนะครับผม คิดว่าเก็บตังค์ไม่ค่อยได้นะประมาณนั้นนะ เก็บตังค์โคตรยากอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมมีวิธีนะครับผมที่จะทำให้เราได้บิ๊กไบค์มาอยู่ในครอบครองของเรานั่นเองนะครับผม ก็ วิธีแรกเลยนะครับผม การที่เราศึกษาข้อมูลของรถนะครับผมทุกคนถ้าอยากได้รถก็ต้องหาข้อมูลกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับผมวิธีแรกที่ผมอยากให้ทำคือ ดูตารางดาวผ่อนนะครับผมว่าผ่อนเท่าไหร่นะครับผมในแต่ละเดือนเราก็ จัดการเอาตัวที่เราผ่อนนะครับผมมาผ่อนลมก่อนประมาณนั้นนะครับผมโดยการที่เราเงินเดือนออกมาปุ๊บหรือมีเงินในเดือนนั้นปุ๊บเราก็เก็บไว้เป็นเงินผ่อนนะครับผมอย่างเช่าตัวนี้นะครับผม สามพันหกร้อยหกสิบแปด บาทเก็บไว้ก่อนเลยเดือนนี้นะครับผมและผมรับรองว่าเวลามันจะไม่นานนะครับผม สำหรับเช่าตัวนี้นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทเองนะครับผมเพราะฉะนั้น สามเดือนนะครับผมเราสามารถมีเงินดาวน์แล้วนะครับผมเพราะคลิป voucher มันเยอะมากนะเห็นไหมวิธีแรกนะครับผม ได้ง่ายๆเลยเห็นหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับวิธีนี้นะครับผมมันจะบอกเราได้ว่าเรานะครับผมมีความสามารถในการผ่อนมันทุกเดือนหรือเปล่าหรือว่าเรามีความลำบากในการผ่อนหรือเปล่านะครับผมมันจะบอกเราได้นะครับผมถ้าเราไม่ไหวเราก็ ทำใจนะครับผมเก็บเงินต่อไปนะครับผมจากสามเดือนเราก็เก็บเป็นหกเดือนก็ได้นะครับผมเราจะได้มีเงินดาวเยอะขึ้นนะประมาณนั้นและเราก็ จะได้การผ่อนในแต่ละเดือนลดลงไปอีกนะครับผมในวิธีนี้ก็คือเป็นวิธีที่ง่ายนะครับผมทำได้ไม่ต้องรอเวลาเยอะแยะนะครับผม โอเควิธีแรกนะครับผมวิธีที่สองก็คือ เก็บเพิ่มไปอีกนะครับผมประมาณนั้นสมมุติว่า เราเก็บเดือนละ สามพันหกร้อยหกสิบแปด บาทใช่ไหมเราก็เก็บเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน นะครับผมเป็นสี่ร้อย เป็น สี่พันหกร้อยหกสิบแปด บาทประมาณนี้นะครับผมเพื่อว่า เอาเผื่อไว้นะครับผมเพื่อที่จะวันหนึ่งนะครับผม มีการ ไป service ของรถนะครับผมการ service ของรถเราจะมีอยู่แล้วนะครับผมพันโล หกพันโลอะไรประมาณนี้นะครับผมเราจะได้มีตังค์กักเก็บไว้นะครับผม สำหรับค่าน้ำมันนะครับผมก็มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะถ้าถามผมนะ เพราะว่าตัวผมเองนะครับผมเวลาขับมาทำงานนะผมบอกเลยว่า หนึ่งพันหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเวลาผมเอาไอ้ขาวมานะครับผมเดี๋ยวผมจะเอารูปไอ้ขาวขึ้นมาไว้ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเป็น Honda City นั่นเองนะครับผมก็พันหกถึงพันเจ็ดนะครับผม เยื้องเยื้องไปพันแปดเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมระยะทางเท่ากันนะผมใส่แค่เจ็ดร้อยบาทผมลดไป หนึ่งพัน เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ถามเรื่องน้ำมันนะครับผมตัวผมเองไม่มีปัญหานะครับผมสำหรับน้ำมันนะเพราะว่าผมโอเคอยู่แล้วนะครับผมใน ในขั้นที่มันลดลงมานะครับผมสำหรับใครที่ขับรถตัวต่ำกว่านี้มันอาจจะประหยัดกว่านี้ก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่มันก็อยู่ที่ว่าตัวนี้นะครับผมมันคล่องตัวคล่องแคล่วนะครับผมว่องไวมากกว่านะผมเลยเลือกที่จะเอามันมานะครับผม ก็ประมาณนั้นเลย หากหากทุกคนคิดว่ามันดีก็ลองจัดไปดูนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเรามีอะไรแล้วบ้างนะมีมี ผ่อนลมก่อนผ่อนจริงนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเงินเพื่อที่จะให้เสริมความคล่องตัวนะครับผมอ่าอ่าการที่เราเสริมความความคล่องตัวนี้ก็ไปนะครับผมแล้วมันทำให้เราลำบากขึ้นนะครับผมอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับผมเพราะว่าแต่ละเดือนนะครับผมค่าใช้จ่ายในของของบิ๊กไบค์นะครับผมมันเป็นรถที่ว่าโคตรจุกจิกนะครับผมรถที่แบบว่า ไม่ใช่เป็นรถที่แบบว่าใช้งานเอาจริงๆมันเป็นรถท่องเที่ยวซะมากกว่านะครับผมแต่ผมมาเอามาใช้งานแค่นั้นเองเออมันเลยดูเป็นแบบนี้ <laughs> นะครับผมสำหรับสองข้อนี้นะครับผม ทุกคนทำได้ผมว่าทุกคนมีรถแน่นอนนะครับผมแต่อาจจะแบบว่า อาจจะถัวถัวนะ <laughs> เออผมบอกเลยมันไม่จำเป็นหรอกครับผมว่าเงินเดือนคุณเท่าไหร่นะครับผมถ้า statement คุณเข้าแล้วมีเงินเก็บเยอะๆนะผมผมประมาณการแบบนี้เลยละกันถ้าคุณมีตังเก็บเยอะๆนะครับผมสามารถที่จะดาวเยอะๆได้นะครับผมไม่ว่าเงินเดือนคุณจะมีแผดพันข้าวพันนะครับผมแต่คุณดาวเยอะยังไงก็ผ่านนะครับผมเชื่อผมนะ เออสำหรับเจ้าตัวห้าร้อยนี่มันง่ายอยู่แล้วนะครับผมอ่าใครไม่เชื่อก็ไปดูในคอมเมนต์ผมได้นะด้านล่างอ่ะเออมีเขาบอกอยู่นะครับผมมี มีน้องหรือว่าพี่นั่นแหละเออเป็นคนบอกมานะครับโอเคก็สำหรับนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับนี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮ่าฮ่าโยไปแล้วจ้ะ